ถึงท่านอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี เรื่อง การพิทักษ์อธิปไตยและการทำรงไว้ศักดิ์ศรีของประเทศไทย จากการลุกลานของต่างชาติ ในนามภาคประชาชนที่ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้ขอเรียนแสดงความห่วงใย พร้อมทั้งขอส่งกำลังใจให้มายังท่านนายกรัฐมนตรี ต่อสถานการณ์ความตึงเครียดและความไม่สงบ ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในห้วงเวลานี้ ดังต่อไปนี้ 1. พวกเราขอสนับสนุนการปฏิบัติงานของรัฐบาลรักษาการโดยการนำของท่านซึ่งดำเนินการด้วยความมุ่งมั่น รอบคอบและยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสิ่งสำคัญและการปกป้องอธิปไตย บูรณภาพแห่งดินแดนของไทย นะครับจากการคุกคามของต่างชาติพร้อมทั้ง ได้พยายาม อย่างเต็มกำลัง การคลี่คลายสถานการณ์และการดำรงไว้ซึ่งความสงบสุขของประชาชน โดยรวม 2. พวกเราร่วมส่งกำลังใจแสดงความเชื่อมั่นต่อท่านนายกรัฐมนตรีในการยืนหยัดปฏิบัติภารกิจสำคัญ ในครั้งนี้ เพื่อปกป้องอธิปไตยรักษาศักดิ์ศรีภูมิ ชาติของไทยไว้ อันเป็นมรดกของบรรพบุรุษชนที่จะสืบทอดและปกป้องไว้ด้วยความเสียสละอย่าง สูงสุดนะครับขอเป็นพลังใจให้ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวด้วยความเข้มแข็งสุขุมและสง่างามเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชนสืบไป ขอแสดงความนับถืออย่างสูงกลุ่มประสบนิกรปกป้องแผ่นดินไทยรักษาไว้ซึ่งสถาบัน และพี่น้องชาวอยุธยาลพบุรีสิงห์บุรีสระบุรีอ่างทองและเพชรบุรี โด ยกสู้สู้นายกสู้สู้เราจะให้จบในรุ่นเรา เราจะให้จบในรุ่นเรา เราจะให้จบในรุ่นเรา
นายกอยู่ต่อ
ผู้สื่อข่าวครับวันนี้ที่เรามาขับเคลื่อนเนี่ยมาเป็นกำลังใจให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้ปฏิบัติงานก่อนอย่างที่ทราบกันนะครับว่าวันนี้ ประเทศมหาอำนาจ เรากำลังถูกคุกคามแต่ขณะเดียวกัน ท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนหยัดที่เด็ดขาดนะครับที่จะ ให้ คนไทยของเราหรือ ชายแดนของเราได้มีจุดยืนนะครับแล้วก็วันนี้เราพี่น้องชาวพระนครศรีอยุธยาลพบุรีนะครับแล้วก็เพชรบุรีสระบุรีอ่างทองนะครับมาร่วมกันให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีครับ ไทยใจที่เรียก